ไปพี่น้อง ชีวิตจริงมันเริ่มขึ้นแล้ว มันจริงทุกวันนั่นแหละ แต่วันนี้มันก็จะจริงที่สุด โอ้ย ใส่หมวกอีโม่งแล้วก็ไปยากเว้ย หูฟังแม่น้อยซื้อมากอะ ใส่แน่ก็ปวดพี่น้อง ก็เลยใส่บ่ได้ กะว่าสิเอาไว้ใช้ยามจำเป็น มันเป็นหูฟังแบบสำหรับแปลภาษาด้วยไง แต่มันก็ต้องหัดใช้แหละ เพราะว่า ภาษาสวีเดนแม่น้อยก็บ่ได้สิเก่งตลอดเนาะ แล้วก็บ่ค่อยได้ใช้เนาะ นอกจากนานๆออกจากบ้านถึงจะได้ใช้ทีนึง อยู่กับพ่อใหญ่ก็ใช้แค่ภาษาผัวเมีย ต่อไปก็ต้องใช้เวลาปรับตัวแหน่หน่อยนึงเด้อพี่น้อง อาจจะมีคลิปให้ดู ไม่เยอะเหมือนเดิม เมื่อก่อนวันละสองคลิปสามคลิปก็มีนะ ต่อไปนี้อาจจะวันละหนึ่งคลิป อย่างน้อยจะพยายามทำได้ให้ได้วันละหนึ่งคลิป เพราะว่าอันนี้ก็เงิน อันนั้นก็เงินเนาะ YouTube เอ่อ YouTube ว่า YouTube ก็เงิน การเฮ็ดงานก็เงิน และความมั่นคงตัวเองนำ แม่น้อยก็ถนนมันแฉะได้พี่น้อง ต้องค่อยๆไปมันลื่น เพราะแม่น้อยบ่มี ไม่มียางรถแบบกันลื่นนะจ๊ะ จะล้อจักรยานแม่น้อยน่ะ บ่ได้มีแบบกันลื่นคือของแม่ปู แม่ปูมีแบบกันลื่น แต่ถ้ามันบ่ลำบากแม่น้อยก็จะพยายามใช้จักรยานเพราะมันสะดวกกว่าค่ะ รถเมล์มันก็ต้องใช้นั่นแหละ แต่ว่าถ้าภายในเมืองน่ะ ถ้าใช้จักรยานได้แม่น้อยจะใช้จักรยาน แต่ว่าก็เบิ่งก่อนนะคะ เพราะว่าตารางงานอะไรยังไม่ออก แต่ที่แน่ๆก็คือ ก็ยังเฮ็ดทั้งสองอย่างควบคู่กันไปล่ะจ้ะ ทั้ง YouTube และทั้งงานนะคะ แต่แรกๆก็จะเอางานก่อน เพราะว่าเราต้องปรับตัวเยอะอยู่นะพี่น้อง เราต้องปรับตัวหลายอยู่ค่ะ เพราะว่าเราสิบ่ได้อยู่หม้องเดียวนะคะ เราไปหลายหม้อง เราต้องปรับตัวเรื่องการเดินทางนำ ขอเวลาปรับตัวก่อน เรื่องการเดินทาง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สิใช้หนักๆเลย เพราะว่ามันต้องใช้สมองค่ะ ต้องใช้เวลาในการใช้สมอง เพราะว่ามันต้องเรียนรู้ แล้วก็ต้องเรียนนะคะ ในบทเรียนด้วย ซึ่งมันต้องใช้สมองในการเรียน มันก็จะยาก บ่ มันก็ยากเป็นปกติ เพราะเราอายุหลายแล้ว เราสิหกสิบแล้ว เรามาเรียนมันก็อย่างว่าแหละ แต่ถามว่ามันจะไม่ มันสิแย่จนนี่บ่มีความสามารถเลยบ่ ก็บ่แม่นดอกค่ะ มันก็มีความสามารถอยู่นั่นแหละ จะน้อยมากจะเยอะ มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะสู้ได้สู้ไหวแค่ไหน ก็เอาไปบอก ถามว่าอะไรแม่น้อยก็บอกแล้วว่า ไปให้สุด ถ้ามันจะหยุดอยู่ตรงไหนก็ถือว่าเราได้ทำแล้วไง ถ้าเรายังไปบ่สุดแล้วเราหยุดก่อนถือว่าเราเป็นคนขี้แพ้ เนื้อแท้ตัวตนข้อยก็บ่แม่นคนสิดีเดะพี่น้อง มุมดีก็มีมุมเลวก็มีมุมอับก็มีนะจ๊ะ ในความแย่ๆก็มี ในมุมที่มีส่วนดีก็มี ขนาดคนเขาสูงกว่าข้อยเขาก็ยังบ่ได้บริสุทธิ์เขาบ่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ สู้ๆกันไปใช้ไปเลยชีวิต ใช้มาหลายแล้ว ใช้มาแบบสมบุกสมบันแรงแล้ว ใช้อีกก็คือสิบ่เป็นหยังดอก สิหกสิบแล้ว เราสิไปได้ฮอดส่ำใดก็ให้มันได้ส่ำนั้นไปพี่น้อง ตราบใดที่มีลมหายใจคำว่าสบายกับคำว่าลำบากมันก็คู่กันนี่แหละ พลังใจน่ะไม่ต้องไปขอใครสร้างจากตัวเอง มันถึงจะมั่นคงที่สุด มีกินไม่มีกินก็คือเรานี่แหละไม่มีคนอื่นเข้ามาเดือดร้อนกับเรานะ เจ็บปวดก็แหกปากออกมาค่ะ มีแฮงก็แหกปากออกมาก็แค่นั้นเอง ตอนนี้แม่น้อยยังบ่รู้ว่าตารางมันสิเป็นจั่งใดแต่ว่าสัญญามันได้เริ่มแล้วเนาะสัญญาในการจ้างมันได้เริ่มแล้วได้สามวันแล้วนะคะ เราก็เป็นคนของเขาแล้วดังนั้น เราก็สิ ห้าวัน ห้าวันของแม่ใหญ่น้อยนี่จะทุ่มเทไปอยู่ที่เรื่องงานน่ะมากกว่านะคะ อีกสองวันเป็นวันหยุดพักผ่อน มันอาจสิเมื่อยแน่แหละแต่ก็ต้องอดเอาแต่ก่อนแม่น้อยก็เฮ็ดงานอยู่แม่น้อยก็ยังเฮ็ดคลิปได้อยู่แต่ว่าการทำงานเมื่อก่อนไม่ได้เรียนไงคะมันก็ไม่ต้องใช้สมองเยอะ ศัพท์ต่างๆมันก็จะใช้เฉพาะในร้านอาหารในครัวเนาะ แต่พอไปเรียน มันก็สิมีการวิเคราะห์ การบ้านอยู่นี่ส่วนมากสิเป็นแบบ ให้โจทย์มาแล้วให้วิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์แล้วมาเว้าเป็นภาษาไทยบ่แม่นเดะวิเคราะห์ต้องเว้าเป็นภาษาสวีเดนมันก็ต้องปรับหัวปรับหางปรับสมองใหม่ แล้วก็ อิหยังล่ะ อันเขาเอิ้นหยังอะลืมไปแล้ว คำนามคำสรรพนามคำกริยาคำอิหยังต่างๆนะคะ ก่อน ปัจจุบันเริ่มต้นและจบแล้วนี่นะ เวลาปิดคำท้ายนี่แหละอันที่ข้อย บ่ค่อยได้นี่แหละ แต่ว่ามันก็สิต้องไปสุดบอกแล้วว่าจะไปให้สุด ถ้ามันจะหยุดอยู่ตรงไหนก็ให้มันหยุดอยู่ตรงนั้นค่ะถ้าไปไม่ถึงก็คือไม่ถึงนะ เพราะว่าต่อไปนี้ห้ามื้อก็สิต้องเป็นมื้อเฮ็ดงาน มันไม่ได้ มันไม่ได้จันทร์ถึงศุกร์ทุกทุกอาทิตย์นะพี่น้อง บางทีก็เราอาจจะหยุดในวันธรรมดา แล้ววันหยุดเราอาจจะได้ไปเข้างานนะคะ ซึ่งมันก็ไม่บ่อย นานๆถึงจะมีที แต่เราก็สิเฮ็ดไปเฮ็ดให้มันได้ถึงที่สุดแล้วค่ะ ถามว่า ตื่นเต้นบ่ บ่ได้ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าเครียด ย้านเจ้าของเฮ็ดบ่ได้นำภาษาค่ะ เพราะว่าภาษา ภาษาเฮ็ดงานกับภาษาทางกระดาษหนังสือมันต่างกันเนาะ แล้วก็ต้องปรับตัวแหน่ หนึ่งแหละ ปรับตัวเรื่องเข้ากับเพื่อนใหม่ ปรับตัวเข้ากับการ การเรียน แล้วก็ปรับตัวกับการกินการนอน เวลอกเวลานะคะ แต่ก่อนเราบ่มีเวียกบ่ล่ะ เราแค่มาอบรมเราก็ตื่นตามเวลาปกติบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องหยัง ต่อไปเราก็สิ อันนี้ถือว่างาน งานนี้ก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับงาน ก็คือทำเต็มร้อยน่ะ ห้าวันน่ะ วันละแปดชั่วโมงจั่งซี้เนาะ เราก็ต้องเต็มที่กับมัน ที่เราเมื่อยเรากลับบ้านเราก็อยากพักผ่อนเดะพี่น้อง เพราะว่าอันที่มันสิใช้พลังหลายที่สุดคือพลังสมองพี่น้อง ที่มันใช้เยอะที่สุดคือพลังสมอง เพราะเราต้องแปล รับข้อมูลมาแล้วประมวลผล แต่ว่าถ้ามันปรับตัวได้จับสำเนียงเขาได้นะ จับสำเนียงเขาได้ เออ เขาเว้า เอ่อ คนนี้เขาเว้าสำเนียงนี้แล้วเราจับได้ เราก็สิไปได้ง่ายพี่น้อง นะ มันอยู่ที่ว่าเราจับสำเนียงเขานี่แหละ ก็สิปรับตัวอยู่บ่โดนดอก แม่น้อยคิดว่าแม่น้อยก็ไหวอยู่ น่าจะปรับตัวได้ไวอยู่ ไปทางนี้มันก็สิใกล้ มื้อนี้ล่ะ ก็ไปเอาตาราง ไปเอาตาราง ตารางงาน ตารางเรียนนะคะ แล้วก็ไปรับฟัง ในหลายๆอย่าง บางเรื่องอาจจะพูดให้พี่น้องฟังได้ บางเรื่องอาจจะพูดให้พี่น้องฟังไม่ได้นะคะ เพราะว่าการทำงานมันต้องแยกงานกับโซเชียลออกก่อนนะคะ เพราะว่ากฎหมายมันก็แรงอยู่ ช่วงนี้ก็สั่งอาหารมาไว้ค่ะ สั่งแล้วยังไม่มาก็คือสั่งเป็นพวกขนม พวกน้ำ พวกอิหยังเอาไว้สำรองเวลาแม่น้อย มื้อใดแม่น้อยออกไปด่วนจั่งซี้ แม่น้อยก็สิพกติดกระเป๋าไปเผื่อหิวเผื่อหยังนะคะ อย่างมื้อนี้แม่น้อยก็เอาไก่ย่างมาถุงหนึ่งกับน้ำโซดามาขวดหนึ่ง เพราะว่ามื้อเช้าแม่น้อยบ่ได้กินข้าวค่ะ เพราะว่าแม่น้อยบ่หิว บ่แม่นว่าตื่นขึ้นมาก็สิจ้องกินแต่ข้าวเลยก็บ่แม่น บ่ได้กินข้าวก็บ่ได้กินยาเดะ เพราะมันต้องกินยาหลังอาหาร มื้อนี้ก็บ่ได้กิน บ่รู้ว่าสิมาโดนส่ำใดก็เลยบ่กินดอก ลองเบิ่งมื้อแรกก่อน ต่อไปก็สิพกยาติดกระเป๋าไว้นะคะ มื้อนี้แบบว่าเรายังบ่รู้อิหยังเกิดขึ้น เราก็เลยบ่ได้เตรียมอิหยังแบบปานใด แม่น้อยเอาแต่น้ำกับขนมมาค่ะ ถ้าไปเฮ็ดงานก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าไปเรียนก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งแม่นบ่ล่ะ ในหนึ่งอาทิตย์ บางทีเราก็จะห่ออาหารไปกินเอง บางทีมื้อใดเราบ่สะดวก เราก็สิห่อเป็นขนมเป็นน้ำไปค่ะ เพราะแม่น้อยเป็นคนที่กินอาหารนอกบ้านบ่แล้ว ซื้อกินได้บ่ ซื้อกินได้ แต่มันบ่แล้วค่ะ มันบ่อิ่มท้อง มันบ่ มัน มัน มันบ่อยู่ท้องอยู่ไส้แม่น้อยดอกค่ะ ถ้ากินแบบนั้น แม่น้อยลงทางนี้บ่ได้มันสูง แม่น้อยสิไปลงทางพู้น สู้ครั้งนี้ความว่าใจดีจะไม่ค่อยมีปรากฏ พอแล้วจ้ะ เหนื่อยแล้วจ้ะ อันที่มีก็ยังมีเก็บอยู่ อันที่หาใหม่ก็จะเก็บให้ไว้ เก็บไว้ให้มันมากที่สุด วันหนึ่งวันใดถ้าเราทำไม่ได้ทำไม่ไหว ชีวิตเราตัวคนเดียวแก่แล้วใช่ไหม เราต้องห่วงใยตัวเอง คำว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็มีอยู่แหละ แต่บ่คือเก่าแล้วค่ะ บ่ค่อยสิหวังดีและปรารถนาดีเพื่อแผ่กับผู้ใดอีกแล้วนะคะ สิ่งที่ทำแล้วไม่เสียใจและไม่เสียดายนะ แต่ตอนนี้ก็คือขอเก็บเพื่ออนาคตตัวเองให้มากที่สุด เพราะเราถึงปลายชีวิตแล้ว ถ้าสิเฒ่าตายก็มันเฒ่าตาย ถ้ามันสิบ่มีกินก็ให้มันอดตายไป แค่นั้นแหละ แต่ก่อนจะถึงขั้นนั้นก็ให้ทำเพื่อตัวเองให้มากที่สุดก่อนเนาะ แล้วค่อยว่ากัน เพราะว่าอิหยังอิหยังต่างต่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดแหมพี่น้อง กฎหมายก็เปลี่ยนแปลง อันนู้นอันนี้ก็เปลี่ยนแปลง เมืองไทยเรายังเปลี่ยนเบิด อยู่นี่เขาก็เปลี่ยนแปลงกันคือกัน ดังนั้น ความแน่นอนที่สุดก็กำเงินไว้ค่ะ กำเงินไว้ค่ะ เกิดหยังขึ้นก็อย่างน้อยก็ยังมีพอได้ต่อสู้ตัวเอง จากบ้านมาก็สิบกว่านาทีตามที่แม่น้อยถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ อันนี้คือหน่วยงานกรมแรงงานนะคะ บ่แม่นหม้องเฮ็ดงานนะคะ แค่มารับคำสั่งแล้วก็มาพบหมู่ แต่หลังจากนั้นไปก็จะไปที่ทำงานแล้วก็ไปเรียน ซึ่งไม่ใช่ที่นี่นะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อ เข้าไปพบหัวหน้าแล้วก็เขาสิพาไปหม้องเฮ็ดงานกับหม้องเรียนนะคะ รักนะจุ๊บๆ บ๊ายบายจ้า